私はニンフ。面倒事があればいつでも相談してね。そろそろ行こうか。ずっとうじうじしててもしょうがないもんね。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้เป็นรีวิวโอเปอเรเตอร์ใหม่ที่จีนนะครับ ชื่อว่าน้องนิมฟ์นะครับ คิดว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะกลายเป็นน้องนิมให้จนได้นะ อย่าถือสากันเลยนะครับ วันที่กิจกรรมหรือตู้กาชานี้เข้านะครับ ตรงกับวันที่ 9 กรกฎาคมที่จีนนะครับ หรือก็ 9 เดือน 7 นะครับเซิร์ฟ global ถ้าจะได้ตู้นี้ก็อีกประมาณ 6 เดือนนะครับ ใครที่ได้เห็นลายเส้นของน้องนิมฟ์แล้วนะครับ จะรู้สึกว่าคุ้นเคยนะครับ เพราะว่านักวาดคนนี้ก็วาดให้กับโอเปอเรเตอร์หลายรายนะครับ อย่างเช่น Cloud Class แอสเจนนี่นะครับ นักวาดชื่อว่ายูจินะครับ ก็ถือว่าวาดงานให้กับ Arknights มายาวนานนะครับ ทีนี้มาเข้าประเด็นนะครับ รีวิวน้องนิมฟ์นะครับ คนนี้เป็น caster ธาตุนะครับ 6 ดาว แล้วก็ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ และที่น่ากลัวก็คือที่จีนตอนนี้เขาไม่กล้าเปิดกันนะครับ เพราะว่าต้นเดือน 8 เดี๋ยวตู้ซัมเมอร์ที่จีนจะมาจะเป็นตัวละคร limited นะครับ ที่จีนเขาก็เลยกล้ากลัวๆนะครับว่าจะเปิดดีไหมนะครับ ซึ่งเราคนไทยที่เล่นเซิร์ฟ global เนี่ยเราก็มีโอกาสตัดสินใจถึง 6 เดือนนะครับ ก็ลองมาดูนะครับว่าตัวละครตัวนี้เก่งไหมนะครับ ถูกใจเราหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะครับ status นะครับ เลือดสูงสุดอยู่ที่ 1,650 นะครับ Attack ดูจะเป็นค่าที่สำคัญที่สุดนะครับ ว่าจะแรงหรือไม่แรงนะครับ เอาว่าสูงสุดที่ 772 นะครับ แต่ว่าอันนี้อยู่ที่โพ 4 ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ไปถึงโพ 4 เนี่ย Attack จะน้อยลงไปอีก 27 หน่วยนะครับ Defense นะครับอยู่ที่ 129 นะครับ มี Resist 15 นะครับ เวลาลงสนามอีกครั้งนะครับอยู่ที่ 70 นะครับ แต่ว่าถ้าไปโพ 3 ได้นะครับ จะลดลง 4 นะครับ เหลือ 66 ค่าไล่ลงสนามนะครับอยู่ที่ 21 นะครับ แต่ถ้าโพเต็มได้จะลดลงอีก 2 นะครับ เหลือ 19 นะครับ บล็อก 1 นะครับ Attack Speed อยู่ที่ 1.6 วินาทีโจมตี 1 ครั้งนะครับ status ดูคุ้นเคยนะครับ เหมือนพวก Core Caster นะครับ Caster แบบปกติอะแต่ว่าอันนี้เป็น Caster ธาตุนะครับ ระยะโจมตีก็ตามที่เห็นนะครับ สามารถโจมตีศัตรูที่บินได้ ความสามารถพื้นฐานของสายนี้นะครับ ก็เหมือน caster ทั่วไปนะครับ โจมตีสร้างความเสียหายเป็น art นะครับ แต่ว่ามีความสามารถเสริมเข้ามาก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเป็นธาตุ Necrosis ได้นะครับ ปัจจุบันโอเปอเรเตอร์ที่สามารถทำธาตุ Necrosis ได้ก็จะมีอยู่ 5 คนแล้วนะครับ มีวาลาควินนะครับวอทูซ่าอีเมนฮอลโมดูลที่ 3 นะครับไดมอนเท แล้วก็น้องนิมฟ์ขออธิบายเรื่องการทำงานของธาตุ Necrosis นะครับ ความเสียหายธาตุแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ ความเสียหายธาตุก่อนที่จะติดนะครับ กับความเสียหายธาตุหลังติด ก่อนที่พวก monster นะครับจะติดสถานะธาตุจริงๆเนี่ยเราต้องทำให้หลอดกลมๆเนี่ยหมดหลอดก่อนนะครับ สำหรับศัตรูธรรมดาแล้วก็ระดับ Elite นะครับหลอดกลมๆเนี่ยจะมี 1,000 นะครับแต่สำหรับบอสแล้วกลมๆนี้คือ 2,000 นะครับถ้าเราใช้ damage Necrosis โจมตีจนหลอดนี้หมดนะครับมันจะติดสถานะที่เรียกว่า Enfeeble ยาวนาน 15 วินาทีนะครับผลมีอะไรบ้างจะทำการลด Attack นะครับลง 50% นะครับแล้วก็จะโดนความเสียหายธาตุนะครับ800 ต่อวินาทีนะครับซึ่งความเสียหายธาตุในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นความเสียหายใหม่ชนิดที่3นะครับความเสียหายเดิมที่เรารู้จักก็จะมีกายภาพแล้วก็อาร์ตอันนี้เป็นความเสียหายชนิดที่3นะครับซึ่งยังไม่มีศัตรูตัวไหนที่สามารถป้องกันได้นะครับเอาว่า 15 วินาที 800 เนี่ยคำนวณเป็นเลขกลมๆก็อยู่ที่ 12,000 นะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับทีนี้มาเรื่องของน้องนิมฟ์ต่อนะครับ มาดูที่สกิล Talent 1นะครับ จะได้มาตอน E1 นะครับเมื่อน้องนิมนะครับสร้างความเสียหายต่อศัตรูที่เกิดผลของสถานะ Necrosis นะครับหรือก็คือติดสถานะ Enfeeble แล้วนะครับ เป้าหมายนั้นจะโดน damage ธาตุเพิ่มเติมอีก 30% ทุกๆ วินาทีตาม Attack ของน้องนิมนะครับและที่ E2 นะครับจะเพิ่มผลตรงนี้อีก 10% เป็น 40% นะครับโดนทุกๆ วินาทีนะครับจนกว่าสถานะ Necrosis ตรงนี้จะสิ้นสุดลงนะครับ สรุปสั้นๆนะครับเป้าหมายต้องติดสถานะ Enfeeble ก่อนแล้วเวลาโดนโจมตีเข้าไปเนี่ยก็จะมี damage เพิ่มเติมอีก 30-40% ตาม Attack ของน้องนิมเดิมที Enfeeble จะโดน 800 ต่อวินาทีใช่ไหมครับถ้าน้องนิมทำ damage เข้าไปเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็จะมี damage ตรงนี้เสริมเข้าไปอีกซึ่งถ้าน้องนิมสามารถสร้างสถานะ Enfeeble ขึ้นมาเองนะครับก็จะติดเลย ยกตัวอย่างในปัจจุบันนะครับที่ยังไม่มีโมดูลนะ Attack น้องนิมสามารถไปที่สูงสุดอยู่ที่ 957 นะครับเวลาโดน talent นี้เข้าไปก็จะโดน 383 ต่อวินาที ทีนี้เริ่มมีประเด็นแล้วนะครับถ้าน้องนิมสามารถสร้างสถานะ Necrosis หรือ Enfeeble ขึ้นมาเองได้ง่ายๆเนี่ยก็ดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าสร้างไม่ได้ล่ะจะทำยังไงล่ะภาพของเวอร์โทซ่าก็จะลอยมานะครับว่าคนที่เป็นเจ้าของ Necrosis เลยสามารถทำสถานะ Necrosis ได้ง่ายมากนะครับ แต่เวอร์โทซ่าไม่ใช่โอเปอเรเตอร์ที่หาง่ายๆนะครับเชื่อว่าเขาน่าจะออกแบบสกิลให้สามารถเล่นได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับไม่ต้องพึ่งใบบุญคนอื่น ดังนั้นมาดูสกิล Talent 2 ต่อนะครับ สกิล Talent ที่ 2 จะได้มาตอน E2 นะครับเมื่อมีศัตรูเกิดผลของสถานะ Necrosis ในระยะโจมตีของน้องนิมนะครับหรือว่าติด Enfeeble ในระยะของน้องนิมเนี่ย นิมจะเพิ่ม Attack นะครับ 2% สามารถสะสมได้สูงสุด 10 stack นะครับผลติดถาวรจนจบการต่อสู้นะครับแต่ถ้าขึ้นโพ 5 ได้นะจะสะสมได้เพิ่มอีก2 stack นะครับก็คือสูงสุดอยู่ที่ 24% นี่คือเหตุผลที่พี่เอา Attack สูงสุดของน้องอยู่ที่ 957 นะครับก็คือต้องเก็บ stack ให้ครบ 12 stack นะครับแต่ก็ไม่ได้เก็บง่ายนะครับต้องมีศัตรูนะครับเข้ามาติดสถานะ Necrosis ในระยะของน้องนิมซึ่งสั้น 12 ตัว แวะดูสกิลฐานนิดหน่อยนะครับ ที่ E0 นะครับ ถ้าเอาน้อง Nymph ไปไว้ในห้อง dorm นะครับ ห้องพัก จะฟื้นฟูค่าความเหนื่อยของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องทั้งหมดนะครับ 0.15 ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าขึ้น E2 จะได้อีก 0.05 นะครับ ก็คือ 0.2 ต่อชั่วโมงนะครับ และถ้าขึ้น E2 นะครับ ถ้าเอาไปไว้ในห้อง Command Center นะครับ จะฟื้นฟูความเหนื่อยของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่ในห้องพักนะครับ บวก 0.05 ต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นสกิลที่ธรรมดานะครับ มาดูสกิลที่ 1 นะครับ ใช้ cost 33 ที่เลเวล7นะครับ 30 ที่ Master 3 นะครับ SP เก็บตามเวลานะครับ เมื่อลงสนามนะครับ จะได้ SP มา 15 ที่เลเวล7นะครับ แต่ถ้าจะเอา 20 เนี่ย ต้องเป็น Master 3 เท่านั้นนะครับ เมื่อกดใช้ท่านี้อยู่นาน 20 วินาทีนะครับ เมื่อกดใช้จะได้ Attack บวกเข้าไป 80 ที่เลเวล7นะครับ 110 ที่ Master 3 และจะสามารถสร้างความเสียหายธาตุ Necrosis นะครับ 10%ที่เลเวล7นะครับ และ 15%ที่ Master 1 เป็นต้นไปนะครับ ตาม Attack ของน้อง Nymph นะครับ ตามปกติการโจมตีธรรมดาของสายนี้ไม่สามารถสร้าง damage ธาตุได้นะครับ สกิลนี้ก็ว่ากันง่ายๆ ก็คือได้เพิ่ม Attack นะครับ แล้วก็ทำให้มี damage ธาตุ Necrosis เพิ่มขึ้นมา 10-15% damage สูงสุดของสกิลนี้นะครับอยู่ที่ 1,806 ก็คือ Attack ตรงๆ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ DPS สูงสุดของสกิลนี้นะครับอยู่ที่ 1,129 ต่อวินาที และความน่าสนใจของสกิลนี้อยู่ที่ damage ธาตุช่วงก่อนที่จะติด Necrosis นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 270 สำหรับศัตรูธรรมดาหลอดพันก็คือโจมตี 4 ครั้งสำหรับระดับบอสโจมตี 8 ครั้ง ถึงจะติดสถานะ Necrosis หรือ Enfeeble นะครับ เมื่อติด Necrosis แล้วนะครับ จะมี damage ช่วงหลังก็คือจะตาม damage talent นะครับคำนวณออกมาได้ 722 ต่อวินาทีนะครับ อันนี้คำนวณจากตอนที่ Attack Stack เต็ม 12 stack นะครับ สรุปสกิลที่ 1 จากจุดสูงสุดนะครับ ยังไม่มีโมดูลนะ โจมตี 4 ครั้ง สร้างสถานะ Necrosis ได้เองนะครับ แล้วก็ค่อยทำ damage 722 ต่อวินาทีต่อไป ส่วน damage art ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าเรามีเวอร์โจซ่าสร้างสถานะ Necrosis นะครับ เอาว่า damage จาก talent ที่น้องขอแปะหน่อยเนี่ย ก็จะเจ็บ 722 ต่อวินาที ถือว่าเบาที่สุดในบรรดา 3 ท่าทั้งหมดนะครับ มาต่อที่สกิลที่ 2 นะครับ เป็นสกิลกดใช้ที่เก็บ SP ตามเวลานะครับ ใช้ SP 14 ที่เลเวล7นะครับ ใช้ SP 12 ที่ Master 3 นะครับ เมื่อลงสนามนะครับ จะได้ SP มา 6 หน่วยที่เลเวล7นะครับ 9 หน่วยที่ Master 3 นะครับ ท่านี้เป็นกดแล้วก็ยิงออกไปนะครับ ท่านี้สามารถเก็บสะสมได้ 2 ชาร์จนะครับ เมื่อกดใช้นะครับ จะทำการโจมตี 1 เป้าหมายก่อนนะครับ โจมตีเป็น art แรง 300%ที่เลเวล7นะครับ 400%ที่ Master 3 เป้าหมายนั้นจะติดสถานะหวาดกลัวนาน 5 วินาทีนะครับ หวาดกลัวคืออะไร นี่คือสถานะใหม่นะครับ สถานะหวาดกลัวเนี่ย เวลาโดนเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะไม่สามารถบล็อกมันได้ แล้วมันจะทำการเดินมั่วนะครับ ไปในทิศทางที่แตกต่างจากทิศทางปกตินะครับ เท่าที่ลองมาไม่ได้สุ่มนะครับ monster ตัวเดิมสถานการณ์เดิมทิศทางเดิมเวลาโดนหวาดกลัวเข้าไป มันจะเดินคล้ายๆเดิม แต่ว่ามันจะไม่ใช่ทิศทางที่มันจะเดินไปตามปกติแน่นอนครับ สังเกตได้จากพ่อตาแพทริออตก็ได้นะครับ เวลาโดนเข้าไปมันก็จะถอยหลังตลอดเลย กลับมาใหม่นะครับ เอาว่าท่านี้นะเวลากดใช้นะครับโจมตี 1 เป้าหมายก่อนด้วย art นะครับแรง 300%ที่เลเวล7นะครับ 400%ที่ Master 3 เป้าหมายนั้นจะติดสถานะหวาดกลัวนาน 5 วินาที เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันจะเกิดแรงระเบิด รัศมีของแรงระเบิดก็คือ 1.5 ช่องศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในรัศมีนี้ก็จะเจ็บทั้งหมดนะครับ เท่ากับความแรงเริ่มต้นนะครับ ก็คือ 300ถึง 400%แล้วก็เป้าหมายแรกจะโดนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเป้าแรกจะโดน 2 ฮิตนะครับ แล้วก็ในรัศมีเนี่ยจะโดนฮิตหนึ่งแล้วก็ศัตรูทั้งหมดที่โดน damage จากท่านี้นะครับ จะโดน damage ธาตุเพิ่มเติมนะครับ 22%ที่เลเวล7นะครับ 25%ที่ Master 2 เป็นต้นไปนะครับ damage ธาตุนี้จาก damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ 4 นะครับ หากเป้าหมายที่โดนโจมตีด้วยสกิลนี้นะครับ เกิดผลของ Necrosis ขึ้นมาหรือว่า Enfeeble จะติดจากสกิลนี้หรือว่าจะติดก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับ จะทำให้ผลของสกิล Talent 1นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 85%ที่เลเวล7นะครับ 100%ที่ Master 3 รายละเอียดอาจจะยาวนะครับ สรุปสั้นๆอย่างนี้ก็คือมันยิงเหมือน fireball ไป เมื่อไปกระทบเป้าหมายแรกเนี่ย ก็จะโดน damage art 300ถึง400%แล้วเป้าหมายแรกที่โดนชนหน้าเนี่ย ก็จะติดสถานะหวาดกลัว 5 วินาที แล้วก็จะเกิดแรงระเบิดตามมา ในระยะ 1.5 ช่อง โดนกันหมด เป้าแรกเมื่อกี้ก็โดนไปอีก แล้วท่านี้มี damage ธาตุนะครับ ซึ่งแรงสูงสุดถึง 25%จาก damage ที่กระทบเข้าไป เนื่องด้วย damage แรกมันเป็น damage art นะครับ ดังนั้นต้องมีการคำนวณเรื่องของ resist แล้วก็พอคำนวณ damage ออกมาได้แล้วเนี่ย ก็เอามาคิดเป็น damage ธาตุต่อไป และหากเป้าหมายที่โดนเนี่ยติดสถานะ Necrosis ก่อนแล้ว หรือว่าติดจากผลตรงนี้แหละ ก็จะผลของสกิล talent นี่คือโดนไปเต็มๆ100%เลยนะครับ talent นี้จาก Attack น้องนิมนะครับ ความแรงสูงสุดของสกิลนี้นะครับอยู่ที่ 3,828 นะครับทำให้ damage ธาตุเนี่ย 25%อยู่ที่ 957 วงเล็บนะครับสำหรับศัตรูที่ไม่มี resist นะครับ ความน่าสนใจก็คือถ้าเราทำ damage ธาตุตรงนี้ให้กลายเป็น 1,000 ได้ ก็จะติดสถานะ Necrosis เลยนะครับ อนาคตของน้องนิมของสกิลที่ 2 น่าสนใจมากนะครับ ถ้าอนาคตโมดูมาพี่ว่าสกิลนี้จะต้องโหดแน่ ๆ เลย แล้วก็ผลของสกิล talent ที่เพิ่มเป็น 100%ของสกิลนี้นะครับที่ 957 ต่อวินาทีนะครับ จากที่ได้ลองมาท่านี้ของน้องนิมเป็นท่าที่สามารถเก็บ Stack Attack จากสกิล Talent 2 ได้ง่ายที่สุดนะครับ อย่างน้อยเป้าหมายแรกที่โดนเข้าไปเนี่ยติด Necrosis ง่ายนะครับ และเรายังเพลิดเพลินกับสถานะหวาดกลัวที่เป็นสถานะใหม่อีกด้วยนะครับที่ว่าสกิลที่ 2 น่าสนใจที่สุดในบรรดา 3 สกิล มาดูสกิลที่ 3 กันต่อนะครับท่านี้ cost 55 ที่เลเวล 7 เป็นต้นไปนะครับ SP เก็บตามเวลานะครับ เมื่อลงสนามจะได้ SP มา 27 ที่เลเวล 7 นะครับ 36 ที่ Master 3 เมื่อกดใช้ท่านี้จะอยู่นาน 29 วินาทีที่เลเวล 7 นะครับ 35 วินาทีที่ Master 3 เมื่อกดใช้ท่านี้จะได้อะไรบ้างนะครับ 1. ขยายระยะโจมตีไปอีกนิดนึงนะครับ คือเติมติ่งให้เต็มนะครับ 2 นะครับทำการเพิ่ม Attack นะครับ 170%ที่เลเวล 7 นะครับ 220%ที่ Master 3 นะครับ 3. ทำการเพิ่ม Attack Speed นะครับ 45 หน่วยที่เลเวล 7 นะครับ จาก 1.6 นะครับ จะเหลือ 1.11 ในการโจมตี 1 ครั้งนะครับ และที่ Master 2 จะทำการเพิ่ม Attack Speed 60 หน่วยนะครับ จาก 1.6 จะเหลือ 1 วินาทีในการโจมตี 1 ครั้งนะครับ และทำให้โจมตีพร้อมกันได้ทีละ 2 เป้าหมายนะครับ และข้อที่ 4 นะครับ มีเงื่อนไขว่าหากเป้าหมายเนี่ยเกิดผลของสถานะ Necrosis อยู่หรือ Enfeeble อยู่เนี่ย ความเสียหายที่สร้างจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายธาตุ ก็คือความเสียหาย Art จะเปลี่ยนเป็นความเสียหายธาตุ ก็คือถึงศัตรูมี resist มันก็เข้าเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ ใกล้เคียงกับ True Damage เลย แต่ว่าสกิลนี้ไม่สามารถสร้าง damage ธาตุได้นะครับ ดังนั้นต้องพึ่งใบบุญคนอื่น ต้องเอาเวอร์โทซาวาลาควินมาสร้าง Necrosis ให้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกดสกิลนี้ไปก็จะเข้าเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ หรือถ้าไม่มี damage ธาตุคนอื่นมาช่วยเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการโจมตี Art ปกติเลยนะครับ มาดู damage สูงสุดอยู่ที่ 2,656 นะครับ แล้วก็ DPS นะครับ ด้วยที่ว่าโจมตี 1 ครั้งใช้เวลา 1 วิก็ 2,656 เลย ความน่ากลัวของสกิลนี้อยู่ที่ถ้าเราสามารถสร้างสถานะ Necrosis ได้ ด้วยฝีมือคนอื่นหรือน้องในอนาคตก็ตามนะครับ ก็การโจมตีเป็นธาตุแล้วใช่ไหมมันก็คล้ายๆกับ True Damage 2006 เลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีสกิล Talent 1 ได้ผลมาจากการเพิ่ม Attack ของน้องไปอีก 220%น่ะ Damage Talent 1 นะครับ ตกอยู่ที่ 1,062 ต่อวินาทีอีกด้วยนะครับ จากที่ไปลองมาที่เซิร์ฟจีนนะครับ สกิลนี้ถ้าใช้ตามปกติไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเอาไป combo กับพวกที่สร้าง Necrosis ได้เนี่ยละลายได้ทุกอย่าง เพราะในปัจจุบันนี้ยังไม่มี monster ตัวไหนสามารถต้านทาน Necrosis ได้นะครับ พอมองสกิลที่ 3 ก็ดูจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นคู่กับเวอร์โทซ่านะครับ ก็ข้อมูลวันนี้ก็ใหม่มากนะครับ เพิ่งมาเมื่อตอนบ่าย3นั่นเองนะครับที่นั่งทำข้อมูลอยู่นี้ก็ประมาณ1ทุ่มนะครับ อ้างอิงข้อมูลทั้งหมดจากเว็บวิกิจีนนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็อนาคตก็จะตามแก้ไขนะฮะ ส่วนน้องๆมีความคิดเห็นเป็นประการใดกับน้องนิมนะครับ ก็ลองแนะนำมานะกันนะครับว่าเอาไปใช้งานอะไรได้อีกไหมนะครับ สรุปของสรุปนะครับ skill ที่1เนี่ยถ้า status ไม่สูงนะครับโอ้ไม่ค่อย work นะครับแต่ถ้า status สูงแล้วเนี่ยก็สามารถสร้างสถานะ Necrosis แล้วก็ทำ combo ได้เองเลยนะครับ skill ที่2เนี่ยโอ้แรงนะครับแต่ยิ่งถ้าทำ status ทำ up สูงๆแล้วเนี่ยก็ป้างเดียวเนี่ย Necrosis ติดชัวร์นะครับแถมยังมีหวาดกลัวอีกต่างหากนะครับเก็บ skill ได้ง่ายด้วยแล้วก็เก็บชาร์จได้2ชาร์จด้วยนะครับพี่ว่าเป็น skill ที่ยืดหยุ่นแล้วก็เล่นด้วยตัวของตัวเองได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า skill ที่3เนี่ยโอ้ถ้าไม่ได้เอาไปกับเวอร์โซซ่าไม่รู้จะเล่นกันยังไงเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ใช่ที่สุดด้วยนะครับอนาคตก็ยังมีโอกาสที่จะได้โมดูลแล้วก็วันนั้นต้องเก่งกว่านี้อีกแน่นอนนะครับแต่ที่รู้ๆตอนนี้คือตัวนี้เป็นตัวที่แพงมากต้องปั้นให้สุดถึงจะเก่งนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงสูงในเรื่องของกาชาด้วยนะครับเพราะว่าใกล้ตู้ limited นะครับไม่เหมาะกับมือใหม่ประการทั้งปวงนะครับใช้ยากนะครับแล้วก็แพงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอให้น้องๆทุกคนสนุกกับเกม Arknights แล้วก็ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวแล้วครับแล้วก็คืนนี้เรามีนัดกับกาชาน้องเลนะครับอย่าลืมด้วยนะ สวัสดีครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ PowerPay บริการรับเติมเงินนะครับถ้าใครอยากจะเติมเกม Arknights นะครับอย่าลืมใช้บริการของทาง PowerPay นะครับก็เป็นการสนับสนุนพี่แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงด้วยนะครับเพราะว่า PowerPay เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเติมเงินนะครับ ลาจริงแล้วครับสวัสดีครับ
それでも信じたい、誰もが持っている大切な気持ちを素直に毎日願うのはいつでも。